สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกห้า นะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละแนวทางนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางนะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือหกกับเก้าตัวรองก็คือห้ากับแปด ก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หก หกสาม หก ห้า หกแปด หกเก้า เบิ้ลหกหกเด้อ เก้ากับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด หกแปดเก้า หนึ่งเก้าเจ็ด หกหนึ่งเก้า แล้วก็หกแปดห้า จับคู่ก็หกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหก หกแปดแปดหก แปดเก้าเก้าแปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ นี่คือบาย ตัวเด่นสองกับเก้า ตัวรองก็คือสามกับหนึ่ง ก็สองศูนย์สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด สามตัวก็เก้าสองหนึ่ง หนึ่งเก้าแปด เก้าหนึ่งสาม สามสองหนึ่ง เนาะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า หนึ่งสามสามหนึ่ง นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ บ่ายเช้า บ่ายมาซื้อเช้าด้วยนะ เช้ามาซื้อบ่ายด้วยนะ อย่าลืมว่าเช้าออกอันไหนบ่ายก็ออกอันนั้นเด้อ นี่แกอีนี่มันชอบออกเลขซ้ำๆนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าออกอันไหนบ่ายออกอันนั้นเด้อ อย่าลืมนี่ก็อีเช้าบ่ายเนี่ย ชอบออกเลขซ้ำๆ